สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับจอพดูนะครับผมวันนี้คือ วันนี้มี อานะครับผมโทรมาหานะครับผมบอกว่าไฟที่บ้านเสียนะครับผมน่าจะเป็นหม้อแปลงหม้อแอร์นะครับผมโทรให้ไปซ่อมนะครับผมเพราะว่าที่บ้านน่ะลูกต้องทำกับบ้านนะครับผมก็เลย ต้องขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ก็คืออาบน้ำเสร็จละเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ออกเดินทางแล้วนะครับผมไปดูกันว่า มันเสียยังไงไฟในบ้านมันจะเสียยังไงนะครับผมตามไปดูกันนะครับผมไป ตอนนี้คือผมพาน้องเติมเต็มมานะครับผมก็เจอชาวบ้านข้างทางนะครับผมก็เลยให้ซ้อนกลับมาด้วยนะครับผมเพราะว่าเดินอ่ะมันไกลนะครับผมก็เลย ให้ซ้อนรถมาด้วยนะครับผมนี่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ครับผมแต่ว่าเมื่อกี้เราก็มาไกลแล้วนะ <laughs> ก็จะถึงบ้านแล้วครับผมก็ชาวบ้านแถวๆนี้แหละครับผมนะ ทุกคนตอนนี้ก็ถึง ปากทางเข้าบ้านอาแล้วนะครับผมก็คือปังทองนั่นเองครับผมนะฮะ นี่ไป ตรงนี้มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับผมไปดอย เบอร์บาตูนะครับผมนี่ ไปเบอร์บาตูนะครับผมก็จะประมาณ12กิโลนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ปังทองนี่ประมาณ2กิโลกว่าๆนี่ครับผมเกือบ3กิโลนะครับผม นะครับผมโอเค ทุกคนโอ้โหขับรถดีๆโอ้โหน้ำตาไหลอ่ะ ไม่อยากจะบอก ไปทุกคนไปเข้าหมู่บ้านกันครับผม วันนี้ก็คือพาน้องเติมเต็มนะครับผม ไปเที่ยวนะครับผมไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับผมไปทำงานด้วยครับผมไปซ่อมไฟให้อานะครับผมไปดูกันว่าบ้านอามันจะเป็นยังไงนะครับผม ต้องไปดูกันครับผมว่าไฟของบ้านอาน่ะมัน ลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับผม ที่ผมอยากเข้าก็คือ เป็นหมู่บ้านปางทองนะครับผม ตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม แหล่งท่องเที่ยวก็คือดอยเบอร์บาตูนั่นเองครับผมไปประมาณ12กิโลนะครับผม ต้องไปไกลนะครับผมถนนก็หนักนะครับผมแต่ว่าคนที่ไปถึงก็คือ ผู้ที่ใจกล้าเท่านั้นนะครับผมไปถึงครับผมโอเค เราไปกันต่อ โอเค ทางขึ้นตรงนี้ก็คือโรงเรียนนั่นเองครับผมนี่คือโรงเรียนปังทองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ส่วนหมู่บ้านนะครับผมต้องเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งครับผม โอเค เห็นไหม ทุกคนเห็นหมู่บ้านไหม หมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้โหหมู่บ้านนี่ เห็นหมู่บ้านไหมครับผม น่าจะเห็นอยู่นะ รู้ เมื่อกี้นะครับผมก็ ชาวบ้านเขามาทำพิธีนะครับผมเราไม่กล้าทักนะครับแต่ว่าเขาทักเรานะครับผมเราไม่กล้าทักนะครับผมตอนนี้คือถึงหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าบ้านอาผมนี่ต้องเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับผม โอ้โห บ้านสวยงามครับ หมู่บ้านนี่สะอาดมาก นะครับ คอย ตรงนี้ต้องขับเบาๆนะครับผม เดี๋ยวเครื่องมันจะ เดี๋ยวเครื่องมันจะกระแทกนะครับ นี่ บ้านแต่ละหลังนี่บ้านใหญ่มากนะครับผม คือไม่อยากจะบอก ดูเหมือนไม่ค่อยมีชาวบ้านนะ แต่ก็มีแหละจริงๆนี่ก็มีแหละครับผม เขาอาจจะ ไปไร่ไปนายังไม่กลับมานะครับผม นี่ โอ้โหถนนนี่ น้องเติมเต็มจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ตรงนี้นี่ ถ้าฝนตกนี่ผมว่าขึ้นไม่ได้นะครับผม โอ้โหขึ้นได้เฉยเลย นี่อันนี้คือบ้านอาอยู่ข้างบนนะครับผมเห็นไหม ส้มโอมันบังนะครับผม ขึ้นไป เราเอารถจอดทิ้งไว้ที่นี่นะครับผม นี่โอ้โห คือไม่อยากจะบอก นะ ไปเราขึ้นไปกันนะครับผม ขึ้นไปดูว่าไฟของ อามันเป็นยังไงนะครับผม นี่คือบ้านอานะครับผม โอ้โหมะละกอนี่ลูกเยอะมากเลยครับผม ติ
เลยมาเลย
ฮะ
เลยมันเลย
โอ้โห นี่ คือบ้านอานะครับไฟไม่มี
เลยมาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นี่คือแบตเตอรี่นะครับผมเราจะมาดูไฟนะครับผม เดี๋ยวโพโดหมอปื้มหมอ โอ้โห เดดา นี่ อันนี้คือ หลานนะครับ ซ่อนตัวอยู่ อีกคนนึงไปไหนไม่รู้ครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วเดี๋ยวดู ว่ามันยังไงนะครับผมมันเสียยังไงนะครับผม นี่คือหม้อแปลงตัวนี้นะครับผมหม้อแปลงตัวนี้ผมบอกเลยว่าซ่อมยากมากนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีเครื่องมืออะไรด้วยนะครับผม ผมนึกว่า หม้อแปลงอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผม คาดว่าผมน่าจะซ่อมไม่ได้นะครับผม ถ้าไม่มีไฟนี่ก็ หลานก็อ่านหนังสือไม่ได้นะครับผมเพราะว่าต้องอ่านหนังสือช่วงนี้โรงเรียนเปิดด้วยครับผม นะเดี๋ยวผมจะลองแกะดูว่ามันเสียตรงไหนนะครับผม นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็แกะหมดแล้วนะครับผม นี่ไม่รู้ว่าเราจะซ่อมได้หรือเปล่านะ ต้องตามมาดูกันนะครับผมต้องตามดูกันนะครับผม ถ้าเราซ่อมไม่ได้ เครื่องนี้คือมันเจ๊งนะครับผมก็เลยต้องทิ้งนะ มันก็ต้องทิ้งอยู่แหละเชื่อเลย ถ้ามันเสีย เปิด
จะเบี้ยอ้อมเลย
ทีนึงดิ ซ่อมไม่ได้น่าจะไม่ได้นะครับผมอยู่คืนนี้ก็คือต้องอยู่มืดๆอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวเราให้ <laughs> ผมมีงบก่อนเดี๋ยวผมจะมาซื้อหลอดไฟให้เป็นหลอดดีกว่านะครับผม เป็นอินเวอร์เตอร์แบบเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้ามันเสียก็คือมันเจ๊งครับต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันเขาซ่อมยากนะครับผม มันเสียแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะทุกคน เนี่ย ตัวเล็กๆนี่เห็นไหมมันบวมนะ โอ้เราไม่สามารถซ่อมได้นะครับผม ก็นั่นแหละเสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยเราซ่อมไม่ได้ครับผมนึกว่าตอนแรกอ่ะผมนึกว่า ไอตัวอันนั้นมันเสียนะครับผมถ้าตัวที่มันง่ายๆผมสามารถซ่อมได้นะครับผมแต่ว่าไอตัวเนี้ยเราหายากนะครับผมเราต้องไปหาซื้อที่แม่เสรียงไม่รู้ว่าแม่เสรียงมันมีหรือเปล่านะครับผม ถ้ามันมีเราสามารถซ่อมได้นะครับผมนะเสียใจด้วยครับผม ก็ เย็นนี้นี่น่าจะใช้ตัวนี้แหละมีตะเกียงใช่ไหม
โอ้ย
ตะเกียงมีไหม
โอ้ย
โอเคมีเฉพาะตะเกียงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคืนนี้ก็อยู่มืดๆไปก่อนนะ รอให้ผมมีงบก่อนเดี๋ยวผมจะมาซื้อหลอดไฟให้สักหลอดหนึ่งนะครับผม
เจ๊เบ๊เจ๊เบ๊
นะ
มาไฟโอ้เดี๋ยว
ไฟมีใช่ไหมอ๋อมีไฟสำรองอยู่โอเคทุกคนนะก็ยังมีไฟสำรองอยู่ก็ดีนะผมส่วนอันเนี้ยทิ้งเลย
มา
ไม่ต้องเก็บแล้ว <laughs> ไม่ถึง100หรอกทุกคน นะตัวนี้นะแต่ถ้าเราไปซ่อมนี่ ราคาเกินกว่านั้นผมเคยซ่อมแล้ว ผมเคยไปซ่อมอ่ะ ช่างเขาคิด1,500โอ้โห ผมนี่ ไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว
คืนนี้
เคยนะครับผมอันนี้ผมเคยนะครับผม ซ่อมไม่ได้นะครับผมก็เสียใจด้วยประมาณนั้นแหละเดี๋ยวถ้าผมมีงบยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาซื้อไฟให้สักดวงหนึ่งนะครับผม ไว้ให้ หลานๆอ่านหนังสือนะครับผมเดี๋ยวผมรอกินข้าวก่อนดูกันว่ามัน อาจะทำอะไรให้กินนะครับผม มันได้แล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเรารอกินข้าวกันนะครับผม คืนนี้น่าจะนอนที่นี่แหละครับผมน่าจะนอนบ้านอานี่แหละครับผมตอนนี้คือถึงเวลาที่เราต้องรับประทานกินข้าวกันนะครับผมนี่ เมนูแรกก็คือต้มไก่นั่นเองครับผมไก่บ้านนะครับผมแล้วก็
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริก อะไร
ตาแดง
น้ำพริกแดง
ตาแดงโอเค นี่ นี่คือหลานสองคนนะครับผม
นี่บิดใส่มะนาวโอ้กินแล้วแซ่บหลายครับ <laughs>
อร่อยมากๆ ต้มไก่ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เห็นแสงไฟแล้วนะ นั่นแหละมีแสงไฟแล้วนะครับผม โอเคทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
เอาเมเอาเมเอาเม
<coughs> อาเม
เอาเมเอาเม
อาเมก็คือกินข้าวนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอหน้า เจอกันนะครับผม
Amiana pa.